คลิปนี้นะครับเรามารีวิวหนังสือกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือเล่มนี้ครับก้าวสู่ความเป็นเลิศนะครับ เล่มนี้นี่เองนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ ก้าวสู่ความเป็นเลิศของซิกซิกล่านะครับ จริงๆถ้าเขาเขียนจริงๆเนี่ยชื่อของเขาเนี่ยคือซิกซิกลานะครับ แต่ว่าเเขาเรียกอะไรภาษาเขียนเนี่ยซิกซิกลานะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเวลาเราคนไทยเราออกเสียงเนี่ย ซิกซิกลาเนี่ยน่าจะเพราะกว่านะครับเขาก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับ พวก how to เนี่ยพวกการพัฒนาตัวเองทั้งหลายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เล่มนี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นความตั้งใจนะครับบังเอิญผมไปเจอแต่หนังสือเล่มเก่าๆนะครับช่วงนี้นะครับพอดีมายืมหนังสือจากห้องสมุดนะครับ แล้วก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ระบุหรอกครับว่าต้องเป็นเล่มใหม่เล่มเก่าอะไรเงี้ยแต่พอดีไปเจอแล้วน่าน่าสนใจ ผมก็เลย ก็เลยเรียกว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วลองยืมมาอ่านดูนะครับ เหมือนเดิมเขาก็แบ่งเป็นบทย่อยๆนะครับ เล็กๆเล็กๆนะครับอ่าอ่านไม่ยากนะครับ แต่ละบทเนี่ยเขาก็ทีละสั้นๆนะอันนี้ผมดูแล้วโอ้มีหลายบทมากนะครับเพื่อนๆลองไปหาอ่านดูนะตรงนี้นะ คือเป็นตอนละนิดตอนละนิดนะครับ ก็ไม่ได้อ่านยากอะไรนะครับ แล้วก็ปีที่พิมพ์เนี่ยจะเป็นปี เดี๋ยวผมดูปีที่พิมพ์ก่อนนะอันนี้นะ อันนี้เป็นการพิมพ์ครั้งที่สองนะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็ตีพิมพ์ตอนปีสี่ห้า นะครับสี่ห้านี้ก็นี่ก็หกหกใช่ไหมครับยี่สิบกว่าปีนะอ่า ก็หนังสือเก่ามากนะครับ แต่ว่าจริงๆอย่างที่อย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่า หนังสือพวกนี้เนี่ยเรา มันไม่ใช่หนังสือ ไอ ที นะครับ เราก็อ่านได้เรื่อยๆนะครับ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องตกยุคนะครับ หรือว่าถ้าเป็นหนังสือ ไอ ที หนังสือคอมเนี่ยพวกนี้แป๊บเดียวก็ตกตกรุ่นถูกไหมครับปีสองปีก็ตกรุ่นแล้ว แต่หนังสือแนวๆเนี่ยคือเราอ่านได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็บางบทก็ยังบางเนื้อหาบางบางบทความเนี่ยก็ยังคงเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเอามาประยุกต์ใช้ได้ในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าเนื้อหามันเนี่ย ในความรู้สึกของผมเลยนะเวลาผมอ่านเนี่ยมันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวก็ได้นะครับ ไม่ไม่ได้ทุกคนนะผมว่านะถ้าเพื่อนๆหายื่นไปอ่านแล้วอาจจะชอบก็ได้เขาเรียกว่าจริตใครจริตมันนะนะแต่ว่าผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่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 ตรงจริตผมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอ่านเล่นๆอ่านได้นะครับคืออ่านให้ความรู้อ่านได้นะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับหนังสือเล่มก่อนๆที่ผมเคยเอามารีวิวแล้วมาอ่านเนี่ย เล่มพวกนั้นผมรู้สึกว่าเนื้อหามันจะใช้คำว่าอะไรดีล่ะเหมือนกับมันแน่นกว่านะครับ แต่อันนี้มันเป็นเนื้อหามันเหมือนกับมันบางๆนะครับ อ่านแล้วมันแบบ มันก็มันก็อ่านเพลินๆได้ว่างั้นเถอะนะครับ แต่ว่า จนแล้วจนรอดนี่มันจะมีอยู่บทหนึ่งเดี๋ยวผมให้เล่าให้เพื่อนๆฟังนะ เดี๋ยวหาก่อนนะครับว่ามันอยู่หน้าไหนแล้วนะครับ เป็นบทที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าผมชอบอยู่บทเดียวเลยนะครับ บทนี้นะครับ ฟังดูแล้วใจร้ายอย่างเลยเนาะอ่านทั้งเล่มชอบอยู่บทเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบยังไงนะอ่านี่นี่เจอแล้วนะครับ อ่ามันเป็นชื่อบทว่ากระทะใบเล็กทอดปลาใหญ่ไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องราวที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเออเรื่องนี้มัน มันตรงจริตผมแล้วมันเก็ตเลยนะมันอ่านแล้วมันเออมันใช่นะครับคือมันเป็นเรื่องราวแบบนี้นะครับเขาเขาก็เป็นบทสั้นๆอย่างที่ผมบอกนะประมาณสองหน้าส่วนใหญ่บทหนึ่งประมาณหน้าสองหน้าเนี่ยเนี่ยแผ่นหนึ่งเลยนะครับอยู่ประมาณหน้าสองหน้านี่แหละก็อ่านได้เรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะคือเรื่องนี้เขาเล่าให้ฟังว่ามันอย่างนี้เป็นเรื่องของชาย คนหนึ่งนะครับที่ไปตกปลาอยู่ในแม่น้ำเนี่ย แล้วพอเขาได้แล้วชายคนนี้เวลาเขาตกปลานะครับได้ปลาตัวใหญ่เนี่ย เขาก็จะเอาปลาตัวใหญ่นั้นทิ้งคืนแม่น้ำนะครับแล้วก็ จะเอาแต่ปลาตัวเล็กๆคือถ้าตกปลาตัวเล็กๆได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะเอาปลาตัวเล็กๆขึ้นมาใส่ตะกร้านะครับ ตอนนี้ ก็มีคนไปเห็นก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมไปยืนสังเกตนะว่าเอ๊ะทำไม ชาวประมงคนนี้เรียกชาวประมงแล้วกันนะครับทำไมตกปลาเนี่ยแล้วพอได้ปลาใหญ่ทำไมถึงทิ้งล่ะทำไมไม่เอาปลาใหญ่กลับไปทำทำแกงหรือว่าไปขายอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ชายคนที่เขาคนตกปลาเนี่ยชาวประมงเนี่ยเขาก็บอกว่าบ้านเขาเนี่ยไม่มีกระทะใบใหญ่เขามีแต่กระทะใบเล็กๆฉะนั้นเวลาเขาตกปลาเนี่ยได้ปลาตัวใหญ่เนี่ยเขาเขาเขาไปทอดไม่ได้เพราะว่าปลามันใหญ่เกินกระทะเขาเนี่ยเขาก็เลยต้องเอาปลาตัวเล็กๆอย่างเดียวเพื่อไปทอด เรื่องราวมันจบแต่เพียงเท่านี้นะครับคือ ถ้าทิ้งไว้แบบนี้เนี่ยคนฟังก็จะรู้สึกว่าตลกใช่ไหมครับตลกขำๆว่าเอ้ยทำไมทำไมชายคนนี้ชาวประมงคนนี้เขาเขามีวิธีคิดแบบนี้มันแปลกๆนะครับ ไม่เอาปลาตัวใหญ่เพียงเพราะว่าตัวเองไม่มีไม่มีปัญญาที่จะไปทอดมันกระทะที่บ้านเนี่ยมันเล็กเกินทอดไม่ได้อย่างเงี้ยแต่จริงๆในหนังสือเล่มนี้เขาเฉลยก็บอกว่าจริงๆเราทุกคนเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนชาวประมงคนนี้มากๆนะครับ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตประจำวันก็คือว่าคนเรามักจะไม่ยอมทำอะไรที่มันที่มันใหญ่ไปกว่าที่ตัวเอง ที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าพอเราคิดว่าเราจะทำอะไรไม่ได้สักอย่างนึงเนี่ยพอมีอะไรโอกาสเข้ามาหรือว่า เป็นโอกาสอะไรครับเข้ามาเนี่ยหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นงานที่ใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยบางคนไม่ใช่บางคนสิหลายคนในในโลกเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่ามันมันเกินกำลังเราเห็นไหมครับ มันจะเป็นเส้นบางๆนะเป็นเส้นบางๆคั่นอยู่นะครับอันนี้ผมเสริมนะมันเป็นเส้นบางๆคั่นอยู่โอกาสแบบเนี้ยเรื่องราวแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะครับบางทีมันเหมือนกับหนังสือ ในหนังสือพวก How to เนี่ยก็จะบอกเลยว่า เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราไม่ยอมโตนะครับเราไม่กล้าที่จะโตนะครับ ผมจำได้เลยว่าผมเคยนะฟัง นักพูดคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าแม้แต่เรื่องของความร่ำรวยเนี่ยคนเราเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ยอมไม่ไม่กล้าที่จะให้ตัวเองรวยเขาบอก คือคือนักพูดคนนี้เขาบอกว่า บางทีเราจนเนี่ยเราไม่มีตังค์เนี่ยแต่เราอยากจะรวยใช่ไหมครับแต่ตัวเราเองอะลึกๆอะเราไม่อยากจะรวย ฟังดูแล้วมันงงนะแต่เขาบอกว่าลึกๆเราจิตใต้สำนึกเราเป็นแบบนั้นจริงๆคือมันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเขาเขามีความคิดที่ที่คิดว่าคนที่รวยอ่ะคนที่มีตังค์อ่ะ เป็นนักธุรกิจเนี่ย ไอ้พวกนี้คือรวยมาได้ด้วยการทำธุรกิจสีเทาๆอ่าเงี้ยไม่ได้รวยขึ้นมาแบบสุจริตจริงๆแล้วคนบางคนเขาก็เลยกลัวกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดทำแล้วมันรวยขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิด คิดแบบนั้นนะคนอื่นเขาจะมองเราว่าเราที่เรามีตังค์เนี่ยเพราะว่าเราเขาไปทำธุรกิจสีเทาเราไปทำอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมายที่มันแบบเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงแบบหลบหลีกเรื่องของกฎหมายแน่นอนอะไรแบบนี้ครับซึ่ง มันเป็นไปได้นะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นเพราะเราเนี่ยไม่ยอมลึกๆเนี่ยเราไม่ยอมให้เราไม่อนุญาตให้ตัวเองเนี่ย โตกว่านี้หรือว่าก้าวหน้ากว่านี้ บางคนบอกว่าเถียงบางคนบอกไม่ใช่ เราเนี่ยผมนี่ก็อยากจะรวยอยากจะสำเร็จ แต่จริงๆเขาบอกว่านักพูดคนนี้เขาบอกว่าจริงๆไม่ใช่จิตใต้สำนึกเราต่างหากพอเราเจองานอะไรที่มันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยโตไปกว่านี้เนี่ยเรามักที่จะแบบลึกๆจะบอกตัวเองว่าเราไม่พร้อมถูกไหมครับอันนี้เพื่อนๆลองดูนะเป็นกับดักมากๆบางทีเราจะคิดว่าเราไม่พร้อมเราเราคิดว่าเราเอ๊ะ เราไม่มีศักยภาพเราไม่มีความสามารถนะครับที่จะที่จะทำในสิ่งนั้นได้ก็เลยปฏิเสธไป มันก็เป็นเส้นบางๆที่ผมบอกไปนะว่าระหว่าง ทำอะไรเกินตัวกับไม่กล้าที่จะลงทุนมันเป็นเส้นบางๆคั่นอยู่นะคือบางคนเนี่ยเขาทำอะไรเกินตัวจริงๆนะครับพอ ไม่ไหวแต่ก็ยังทู้ซีจะทำเนี่ยอันนี้ก็มีแต่พังกับพังนะแต่บางคนเนี่ยทำได้แต่เพียงแต่ตัวเองอ่ะลึกๆไม่มั่นใจตัวเองเท่านั้นเองแล้วก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยง มันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ไม่โตไปกว่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าลองคิดดูนะว่ามันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับในนิทานเรื่องนี้ครับที่เป็นชายชาวประมงที่เขาตกปลาเนี่ยนะครับพอเขาได้ปลาตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ยแทนที่เขาจะแบบว่า เออเอาไปทำกินใช่ไหมครับแต่เขากลับไปอ้างว่ากระทะที่บ้านเขาเนี่ยเล็กไปเขาทอดปลาตรงนั้นไม่ได้มันก็เหมือนกับการที่เราพยายามปฏิเสธโอกาสดีๆที่เข้ามานะครับว่าเราไม่มีความสามารถเราเรากลัวรับงานนี้มาหรือเรากลัวโตไปกว่านี้แล้วเนี่ย เราจะไม่มีความสุขสบายเหมือนณปัจจุบันถูกไหมครับ มันก็วกเข้ามาสู่เรื่องของ comfort zone ถูกไหมครับเราอาจจะอยู่กับปัจจุบันแบบสบายๆดีแล้วแต่พอมีงานหรือมีโอกาสอะไรเข้ามาเนี่ยที่มันยิ่งใหญ่เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเรารับเข้ามาเนี่ยหรือเราเข้าไปเกี่ยวพันด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเจอกับปัญหาและความยุ่งยากที่มากกว่าที่เราเป็นอยู่ปัจจุบัน ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ไม่คิดที่จะไขว่คว้าโอกาส ตรงนั้นเข้ามานะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมๆเห็นไหมครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ พอเขาไปเล่าเป็นเรื่องของชาวประมงที่ตกปลาเนี่ยเรากลับรู้สึกขำๆถูกไหมครับรู้สึกว่าเอ๊ะชาวประมงคนนี้เขาคิดแปลกๆนะครับ แต่ว่าหารู้ไหมนะว่าอย่างที่เขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็บางคนก็เป็นแบบนี้จริงๆแล้วก็ไม่ทันได้คิดนะครับไม่คือเรียกว่าไม่ทันได้ได้คิดถึงตัวเองว่าเออจริงๆเราก็เป็นเหมือนชาวประมงคนนี้นะเจอปลาใหญ่แล้วทั้งทีใช่ไหมครับนั่นคือโอกาสนั่นคือโชคลาภแล้วแต่เรากลับไม่คว้ามันไว้นะครับโดยไปอ้าง อ้างเรื่องกระทะมั่งอ้างเรื่องความไม่พร้อมอะไรทั้งหลายนะเห็นไหมครับจริงๆผมบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย มันมันบางๆไปสำหรับผมนะบางหมายถึงว่าเนื้อหาไม่ค่อยไม่ค่อยหวือหวาอะไรเนี่ยแต่มันก็ยังมีแง่คิดดีๆนะครับจากหนังสือที่เราอ่าน ก็เพื่อนๆลองไปหาอ่านดูนะนะครับเล่มนี้นะครับ เล่มเก่าๆหาไม่ยากไม่ใช่หาไม่ยากสิบางที่อาจจะเจอได้แต่ในห้องสมุดนะเพราะว่าถ้าเป็นหนังสือตามชั้นหนังสือตามร้านหนังสือเนี่ยน่าจะ น่าจะไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับเพราะเล่มเล่มพวกนี้มันเก่าแล้วล่ะนะครับแต่ว่าหนังสือพวกนี้ที่เป็นเรื่องของการ จุดประกายความคิดนะครับหรือว่าเรื่องของพวก how to ทั้งหลายเนี่ยอ่านได้นะครับอ่านแล้วบางทีเราก็ได้มุมมองได้ความรู้ หรือว่าได้แง่เรียกว่าได้แง่คิดดีกว่าอย่าเรียกว่าได้ความรู้เลยนะครับได้แง่คิดบางอย่างที่บางทีมันมาฉุกคิดเรานะเฮ้ยเออจริงไว้เราไม่เคยคิดถึงมุมนี้เลยนะครับเราอาจจะ เราอาจจะเคยมองข้ามมันไปในจุดเนี้ยแต่พอเรามาอ่านหนังสือพวกเนี้ย มันจุดประกายเรานะครับหรือจะทำให้เราเนี่ยมองกลับมามองในสิ่งที่เราเราไม่เคยเห็นมันไม่เคยไม่เคยให้ให้โอกาสมันนะครับ อาจารย์จตุพลนะครับเป็นนักพูดเนี่ยก็บอกว่าบางทีเขาอ่านหนังสือพวกเนี้ย เขาอ่านหนังสือนะแล้วเขาบอกว่าบางทีทั้งเล่มเนี่ยเขาได้ประโยควรรคเดียวเท่านั้นเองที่ที่มันจุดประกายความคิดเขาผมว่ามันเป็นเรื่องจริงนะนะครับฉะนั้นแล้วของพวกนี้มันเป็นการสะสมนะครับเป็นเหมือนการเก็บคะแนนของชีวิต ฉะนั้นแล้วการอ่านหนังสือเนี่ยผมก็มองว่ายังคงเป็นเรื่องที่เราทุกคนควรจะให้ความสำคัญนะปัจจุบันเนี่ยโลกของอินเทอร์เน็ตโลกของสื่อออนไลน์เข้ามาเยอะนะทำให้เราเนี่ยห่างเหินจากเรื่องของหนังสือแบบนี้ไปนะครับ อาจจะหันไปอ่านอีบุ๊กก็ได้ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครชอบแนวอีบุ๊กก็ยังหาอีบุ๊กอ่านได้นะครับแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าชอบลักษณะของการเปิดหนังสือแบบนี้แบบผมเนี่ยก็ลองหาอ่านได้เรื่อยๆนะครับพวกนี้นะครับอย่าหยุดพัฒนานะครับผมเชื่อว่าหนังสือเนี่ยมันก็ให้ประโยชน์ต่อเราได้นะแม้ว่าบางเล่มเราอ่านแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงจริตเราเนี่ยแต่ถ้าเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยฝืนอ่านหน่อยนะครับมันก็จะมีมุมมองมีแง่คิดอะไรที่ บางทีมันเหมือนกับเพชรในตมอ่ะเราอ่านอ่านแล้วเราเจอเอ้ยจริงไว้เรื่องนี้เราไม่เคยคิดนะอะไรอย่างที่ผมบอกไปนะก็วันนี้ก็มารีวิวเรื่องนี้นะครับก้าวสู่ความเป็นเลิศนะครับของซิกซิกล่านะครับสอสุวรรณแปลและเรียบเรียงอ่าตรงชื่อไว้บอกไว้เลยนะครับ ก็อ่านได้เรื่อยๆอ่านง่ายๆนะครับคือไม่เครียดเล่มนี้นะครับแนะนำอีกทีนึงว่าไม่เครียดเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กแบบนี้เลยใครที่แบบ ถ้าไปดูงานหนังสือเก่าๆเนี่ยที่เป็นงานหนังสือสัปดาห์หนังสืออะไรเงี้ยถ้าเจอนะครับจะหาซื้อมาก็ได้แล้วก็สามารถจะอ่านได้ทุกที่เลยเพราะมันไม่เครียดมันไม่ใช่วิชาการนะครับไม่ต้องใช้สมาธิมากอาจจะช่วงจังหวะที่รอรถนะครับหรือว่าไปไปนัดใครนะครับแล้วก็รอนั่งจังหวะที่นั่งรอเขาเนี่ยเราก็สามารถจะหยิบมาอ่านได้นะครับก็ เรียกว่าแนะนำนะครับให้หาหนังสืออ่านนะครับจะได้ไม่เหงาเรียกให้หนังสือเป็นเพื่อนนะครับ